สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูอัชราวรรณจันทโคตรในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านสะกดคำ เรามารู้ความหมายของการสะกดคำกันก่อนนะคะ การสะกดคำคือการอ่านโดยนำเสียงพยัญชนะต้น สระ วรรณยุกต์ และตัวสะกดมาผสมเป็นคำอ่านค่ะ แล้วพยัญชนะต้นล่ะคืออะไร พยัญชนะต้นเป็นพยัญชนะที่เขียนไว้ข้างหน้าของพยางค์หรือคำเลยนะคะ ซึ่งพยัญชนะต้นอาจมี1ตัวหรือ2ตัวก็ได้ค่ะ เช่นคำแรกนะคะ คำนี้คือคำว่างานค่ะ สะกดได้ว่างอ อา นอ งานนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพยัญชนะต้นของคำนี้ก็คือ งองูนั่นเองค่ะ ต่อมาคำที่สองค่ะ คำนี้คือคำว่าความ สะกดได้ว่า คอ วอ อา มอ ความนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า คำนี้มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ2ตัวนั่นเองใช่ไหมคะ คือคำว่า คอ วอ นะคะ ต่อมาคุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึกอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นไปด้วยเลยนะคะ คำแรก มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ อ่านว่า แม่น้ำ คำนี้มีกี่พยางค์คะนักเรียน คำนี้มี2พยางค์ด้วยกันนะคะ พยางค์แรกคือคำว่า แม่ พยางค์ที่2คือคำว่า น้ำ ใช่ไหมคะ เมื่อเรานำสองคำนี้มารวมกัน ก็จะได้คำใหม่ที่มีชื่อว่า แม่น้ำนั่นเองค่ะนะคะ นักเรียนสังเกตพยัญชนะต้นค่ะ คำนี้พยัญชนะต้นตัวแรกคือมอม้านั่นเองค่ะ และตัวที่สองล่ะคะ นอหนู เก่งมากค่ะ คำที่สองค่ะ ตอ อัว ตัว ตอ โอ โต อ่านว่า ตัวโตค่ะ คำนี้มีกี่พยางค์คะนักเรียน2พยางค์ใช่ไหมคะ สังเกตพยัญชนะต้นเลยค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะ ตอเต่ากับ ตอเต่านั่นเองนะคะ คำที่สามค่ะ สอ เอา เสา ผอ อุ ผุ อ่านว่า เสา ผุ นะคะ คำนี้มีสองพยางค์ใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นล่ะคะมีอะไรบ้างลูก มีสอเสือ กับ ผอผึ้งใช่ไหมคะ คำที่สี่ กรอ อะ กระ ตอ อายอ ตาย ไม้เอก ต่าย อ่านว่า กระต่าย นะคะ คำนี้ มี สองพยางค์ใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตพยัญชนะต้นค่ะ พยัญชนะต้นของคำนี้คำแรกใช่ไหมคะคำว่ากระ มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะลูก สองตัวด้วยกันเลยใช่ไหมคะคือกอไก่กับ รอเรือใช่ไหมคะ พยางค์ที่สองค่ะ พยางค์ที่สองพยัญชนะต้นคือ ตอเต่าถูกไหมคะเก่งมากค่ะ คำสุดท้ายนะคะนักเรียนช่วยครูสะกดดังๆเลยนะคะ ปอ รอ แอ งอ แปรง ฟอ อะ นอฟัน อ่านว่า แปรงฟันนะคะ มีกี่พยางค์คะเด็กๆสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกมีพยัญชนะต้นกี่ตัวลูก สองตัวใช่ไหมคะมีตัวอะไรบ้างคะ ปอปากับ รอเรือนะคะ ต่อมาพยางค์ที่สองค่ะ พยางค์ที่สองพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ฟอฟันเก่งมากค่ะนะคะให้นักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำและสังเกตพยัญชนะต้นเพิ่มเติมในหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตภาษาพาทีหน้าที่10แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสวัสดีค่ะเด็กๆ